มาเด้อเพื่อนๆ มาเก็บเห็ดนำกันเด้อบาดนี่ บานได้ที่แล้ว สิเก็บไปเฮ็ดเชื้อครับ พู้นน่ะ คักบ่ 2 โลพู้นล่ะอยู่นี่ สุดยอด สุดยอด เดี๋ยวเก็บไปเฮ็ดเชื้อกันครับ มา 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 เพื่อนๆ มา มา เดี๋ยวผมเฮ็ดแนวใส่มาแล้ว นี่ครับ ลงเชื้อแล้ว แล้วบัดบ่ได้เอาตะกร้ามา เดี๋ยวเลยเย็บอันนี้เลยครับ อันนี้มันหักเองเด้อนี่ นี่เพื่อนๆ มันอันนั้น มันดอกใหญ่ มันละหักเอง มา อันจุ่มเอาโลดเนาะ ส่ำนี้ก็ได้ ผมสิเอาไปหมดเลย เพราะว่าลงเชื้อเด้อ เพื่อนๆ เป็นดินทราย เขาเอิ้นดินทรายดง เขาเอิ้น นี่ครับ แถวนี้มันเป็นดินทรายดง มันอยากหลกง่าย บ่ต้องใส่มีดเลย นี่ เด็ดเอา เด็ดเอาเลย พู้นน่ะ นางอ้อมนางยุ้ยเอ้ย ไทยร้อยเอ็ด <laughs> ไปบางอย่างนี่ก็ดวงบ่ดีเนาะ บ่ได้กินจักคน มันจังหวะบ่ดีครับ เขาเอิ้น บ่ได้ไปฝากไปต้อนเลย ไปงานบางอย่างนี่ก็ได้ มา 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 พู้นน่ะ อื้ย เด็ดไว้ เด็ดไว้ นี่ ต้องเคลียร์ไปนำเด้ ผมย้านอันไข่มันครับ ย้านว่าไข่มันออกใหม่ นี่ ใต้นี่ต้องมีแท้นะครับ มื้ออื่นมื้อฮื้อไปนี่ พู้นน่ะ เริ่มเป็นขาวๆแล้ว หอยกินนี่ หอยทากมากินอยู่ครับ ดอกน้อยๆ ซุมใดที่มันบ่เจริญเติบโตคักหลาย เฮาก็ต้องอันนั้น ต้องเอาเชื้อเอานั่นใส่นำ อาหารของขี้หมอกขี้มันลงใส่นำ แต่ดอกใหญ่ๆเด้นี่เพื่อนๆ เราพยายามเฮ็ดให้มันอันนั้น ให้มันนั่น ใส่ได้หลาย เพราะว่าเฮาบ่ได้เอาแนวมาใส่เนาะ จุ่มนี่ก็บ่ธรรมดาเด้นี่ พู้นน่ะ อุ้ย เงานี่ ปาด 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 ค่อยๆถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่ง ย้านอันนั้น มือแฮงบ่อันนั้นครับ กล้องมันอยากสั่นๆแหน่หน่อย ทนเบิ่งเอาเด้อ เมื่อยแฮงมื้อนี้ครับ เมื่อยแฮง อู้ จนสิเป็นลม ลงเชื้อ ลงเชื้อเห็ด เมื่อยคัก นี่แหละครับ เฮามีความสุขพร้อมครับ บ่แม่นว่าเมื่อยแบบบ่มีความสุขเด้ เฮ็ดนำฮั้วนำสวนเฮาเนาะ เป็นสำหรับอันนั้นอนาคตได้เลยนะครับ ถ่ายให้เพื่อนๆทางกรุงเทพฯกรุงไทยเบิ่งเด้อ ทางเมืองนอกเมืองนาเบิ่ง นี่ ผลผลิตจากสวนหัวเชื้อเห็ดระโงก น้องพอดหัวเชื้อเห็ดระโงกนะครับ ถ้ากลับมาอยู่บ้านอยู่ซ่องแล้วก็ทักมาได้ครับ อยากเฮ็ด อยากปลูก อยากฝังเนาะ หลายคนอยู่เด้ จ่มแล้วเมื่อยแล้ว เฒ่าแก่มาก็สิไปอยู่ นำเมืองนอกเมืองนาหรืออยู่กรุงเทพฯกรุงไทยโดนหลาย เฮาวัยชราเฒ่ามาแล้วมันกำลังวังชาบ่คือเก่า ก็กลับมาอยู่บ้านเด้อ ดินน้ำอุดมสมบูรณ์กะด้อบ้านเฮา พู้นน่ะ ส่ำสิปลูกสิฝัง ว่าแต่บ่ขี้คร้านนั่น โอ้ พี้ดิ ไข่ออกอยู่เพื่อนๆ พู้นน่ะ ดิ ไข่น้อยๆยังออกอยู่เด้อ มันสิออกขึ้นหลายอยู่เด้นี่ ว่าแต่บ่ขี้คร้านนะ บ่อึดแนวเฮ็ด พู้นน่ะ เต็มอันนั้นผมแล้วนั่น บ่ต่ำกว่า 2 หรือ 3 โลพู้นบ่จัก บ่อึดแนวเฮ็ด ว่าแต่มีที่มีทาง ได้เงินมาแล้วก็ซื้อที่ซื้อทางไว้ อันนี้มันขาดตัวนี้ ซื้อที่ซื้อทางไว้ครับ ปลูกต้นไม้ต้นไหลไว้เด้อเพื่อนๆเอ้ย ได้เงินมาแล้วบัดนี้บ่ได้เฮ็ด บ่ได้ปลูกได้ฝังไว้เสียดายเด้ เฒ่ามาแล้ว อย่างน้อยก็เป็นหลักประกันสุขภาพเฮาไว้ โอ้ หักเลยอันนี้ มันอันนั้นหลาย มันดอกใหญ่หลาย พู้นล่ะ ปานกังห่มเอาโลด อุ้ย พี้ เนี่ย ผมนี่ก็จังหวะดีซื่อดอกครับ พี่สาวเพิ่นมักปลูกมักฝัง แม่ก็คือกัน แม่ก็มีคนคอยซัพพอร์ตดี คือตัวของผมนี่ผมบ่ค่อยปานใดแล้ว <laughs> มีที่มีทางอยู่แต่ว่าบ่อันนั้น จังหวะล่ะครับ คนเฮา ดวงจังหวะ ทุกอย่างครับ มันต้องประจบกันครับ คนสิจนกับคนสิรวย จังหวะแค่พลิกฝ่ามือเท่านั้นเด้เพื่อนๆ บ่แม่นว่าอันนั้นอันนี้ คือจั่งพวกที่ธุรกิจนั่นแหละ บัดเขาสิรวย เฮาไปเบิ่งแต่คนประสบผลสำเร็จ เฮาก็ว่า แต่ว่าความเสี่ยงของเขา บางคนก็ติดลบเป็นพันล้านพู้นเด้ ส่วนเขาสิฟื้นกลับมา เขาใจสู้ เขาไปถูกทางเขาค่อยได้เนาะ เฮาไปเบิ่งแต่คน เฮาลืมเบิ่งคนที่เขาบ่ประสบผลสำเร็จก็มีคือกันเด้เพื่อนๆ ฆ่าตัวตายมันก็มี ธุรกิจเจ๊ง เฮาเบิ่งแต่คนรวย เขาก็เลยเห็นแต่ภาพที่เห็นแต่คนรวยเขาได้เงินเนาะ แต่คนที่มันล้มละลายก็มี เอาอันนี้เป็นหลักประกันไว้ อันนี้เว้าสู่เพื่อนๆฟังเนาะ ออกนอกเรื่องแล้ว โอ้ พู้นน่ะ โอ้ย เห็ด เบิ่งเอา นะครับ ส่ำทองคำล่ะครับ พู้นน่ะ สวน เอ้ย เป็นจั่งใด มักปลูกมักฝังมา อีสานบ้านเฮา ดินน้ำอุดมสมบูรณ์ บ่อึดบ่อยากแนวสิเฮ็ด เอา ถมไว้ก่อน มันสิมีอันเห็ดเกิดใหม่อยู่ เห็นหลายดอกอยู่ครับ ซุมนี้ก็บกไว้ อุณหภูมิมันสิบ่นั่น มันสิ เอา อ้างอีกเทื่อแหน่เถาะ ป๊าด เพื่อนๆ เอา ฝ่ามือผมมึงนี่ ปาด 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 อยู่นี่บ่ต่ำกว่า 2 โลครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายภาพนิ่งให้เบิ่ง แต่แถวนี้นี่ผมว่ามันสิเกิดอยู่นี่ครับ ฝนมันตกเร่ง มาที่นี่สวนของผมนี่มันเป็นดินทรายดง พอตั้งแต่ฝนตกเสร็จแล้วนี่ ดินแห้งมื้อสองมื้อนี่เห็ดขึ้นครับ อันเห็ดระโงกมันสิขึ้นทันทีเลย มันสิเป็นสปอร์ขาวๆ เนาะ มันสิแล่นเชื้อขาวๆ ผมได้เคยถ่ายให้เพื่อนๆ เบิ่งหลายเทื่ออยู่ บางคนก็ว่าบ่แม่น <laughs> บัดมาเห็นเห็ดออกค่อยๆ อันเชื่อนะ นั่นแหละครับ คือสปอร์เห็ดมันแล่นครับ พวกอันเชื้อมันแล่นเนาะ เฮาจะรู้เลย เพราะว่าเฮาเบิ่งดู เห็นดูนะครับ เอาเด้อเพื่อนๆ ส่ำนี้แหละครับ ฝากไว้เด้อครับ ฝากถึงเพื่อนๆ อยู่ทางไกล ทั้งกรุงเทพฯ กรุงไทย ทั้งเมืองนอกเมืองนาครับ ทักเข้ามาเป็นหมู่กันไว้เด้อ ขอบคุณครับ